สวัสดี วันนี้มาเจอกันกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ที่เพิ่งเปิด ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเมนูที่มีมีทั้งเมนูหลักสิบแล้วก็หลักร้อยเลยนะมาไม่แน่ใจว่ากี่โมง
ตอนเรา
เพราะว่าคลิปวันนี้น่าจะหลายวันแล้วกว่าจะได้ลง ร้านนี้ผักฟรีนะมีทั้งโหระพาแล้วก็ถั่วงอก เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณน่ากินปะล่าชามใหญ่มาก หกสิบ บาทนะชามนี้ ไม่พูดมากคลิปนี้เส้นเหนียวนุ่มอร่อยลวกพอดีชามก็จะมีเกี๊ยวมีลูกชิ้นมีไข่ต้มยำมะตูมที่อร่อยมากเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากลืมบอกรสชาติของน้ำซุปไปเลยที่เราไม่ปรุงเพราะว่าเขามีรสชาติที่เปรี้ยวเค็มแล้วก็กลมกล่อมเราก็เลยไม่ปรุงมากนะเราแค่ต้องการเพิ่มความเปรี้ยวเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหมเราก็เลยเพิ่มความเปรี้ยวลงไปจี๊ดหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ความเผ็ดที่เราเพิ่มพริกเข้าไปไม่รอแล้วนะกินกับใบโหระพาก็คืออร่อยพิกัดที่หลังบริษัทซีเกสูงเนินที่โคราชนะคะทุกคน